I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ฉุนขาดอามัดกานาโชไม่แฮปปี้ถูกลุมชี้ปล่อยข่าวรั่ว line up ล่าสุดทางด้านเดลิเมลได้ออกมาเปิดเผยว่าอามัดดิยัลโลและอาเลฮันโดกานาโชสองดาวเตะของทีมปีศาจแดงรู้สึกหงุดหงิดอย่างแรงกรณีที่ถูกชาวเน็ตระบุว่าเป็นคนปล่อยข่าว line up ของทีมรั่วออกสู่สาธารณะก่อนเกมที่ทีมปีศาจแดงจะบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าโดยที่มีข่าวรั่วออกมาถึง line up สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของทีมปีศาจแดงซึ่งทางด้านซามูเอลลักเฮิร์ฟนักข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวซึ่งเป็นคนเผยข้อมูลไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการแต่ปรากฏว่ารายชื่อที่หลุดออกมาเป็นนักเตะ สิบเอ็ด คนแรกที่ถูกทั้งหมดแถมเป็นเรื่องจริงเช่นเดียวกันที่มาคัสแรชฟอร์ดไม่มีชื่อเดินทางมากับทีมหลังจากที่ทีมปีศาจแดงประสบชัยชนะเหนือเรือใบสีฟ้าทางด้านเดลิเมลได้เปิดเผยว่าตัวของลูเบนอโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสเรียกสองนักเตะที่น่าสงสัยมาสอบสวนทั้งอามัดฮีโร่ของทีมและกานาโชซึ่งถูกกาชื่อทิ้งเช่นเดียวกับแรชฟอร์ดเนื่องจากเป็นที่ซุบซิบกันในโลกออนไลน์ว่าโรเบโตน้องชายของอเลฮันโดกานาโชเป็นคนปล่อยข่าวดังกล่าวหลังได้รู้ข้อมูลจากพี่ชายของเขาอย่างไรก็ดีทั้งสองให้การปฏิเสธขณะที่ทางตัวของลูเบนอโมริมแสดงความพอใจและเชื่อว่าทั้งสองนักเตะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับข้อมูลที่รั่วไหลโดยทางด้านลูเบนอโมริมยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับยุคนี้ที่จะปิดกั้นข้อมูลไม่ให้หลุดออกไปถึงโซเชียลที่ในตอนนี้มีมากมายหลายช่องทางโดยกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมเดลิเมลได้ออกมาเปิดเผยว่าอามัดกับกานาโชไม่พอใจอย่างแรงที่ถูกสื่อกล่าวหาว่าเป็นคนปล่อยข่าวเนื่องจากมองว่าพวกเขาถูกกล่าวหาอย่างผิดพลาดและตัวของอามัดกับกานาโชก็มุ่งมั่นที่จะปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเริ่มทาบทามแล้วแมนยูล็อกเป้านิโก้วิลเลียมแทนที่มาคัสแรชฟอร์ดล่าสุดทางด้านสื่อสเปนได้เปิดเผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการล็อกเป้านิโก้วิลเลียมตัวรุกทีมชาติสเปนเข้ามาเป็นตัวแทนระยะยาวของมาคัสแรชฟอร์ดโดยในตอนนี้ทีมซื้อขายของปีศาจแดงได้เริ่มติดต่อไปหาตัวแทนของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยจากกระแสข่าวล่าสุดที่ออกมาอย่างต่อเนื่องว่าทีมปีศาจแดงจะทำการปล่อยตัวมาคัสแรชฟอร์ดออกจากทีมและในตอนนี้ทางด้านคริสโตเฟอร์วีเวลผู้อำนวยการด้านการสรรหานักเตะใหม่ของปีศาจแดงตั้งเป้าที่จะคว้าตัวนิโก้วิลเลียมปีกทีมชาติสเปนของแอตเลติกบิลเบาเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนของมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงทีมชาติอังกฤษที่เตรียมถูกโละออกจากทีมปีศาจแดงตามรายงานล่าสุดจากดานี่เซราโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังจากสเป น โดยในเวลานี้อนาคตของมาคัสแรชฟอร์ดอยู่ในความไม่แน่นอนอย่างหนักในยุคของรูเบนอโมริมและจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีรายงานจากสื่อหลายสำนักได้ออกมาระบุไปในทิศทางเดียวกันว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะปักป้ายขายมาคัสแรชฟอร์ดออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ทันทีต่อกรณีดังกล่าวทำให้ล่าสุดสื่อจากสเปนได้ออกมาระบุว่าทีมปีศาจแดงเริ่มทำการมองหาตัวแทนของมาคัสแรชฟอร์ดไว้แล้วโดยทีมซื้อขายของปีศาจแดงได้ทำการติดต่อไปเจรจาเบื้องต้นกับตัวแทนของนิโก้วิลเลียมตัวรุกฟอร์มแรงจากแอตเลติกบิลเบาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนี้รายงานได้ระบุว่าตัวของนิโก้วิลเลียมมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่จำนวน ห้าสิบแปด ล้านยูโร แต่การที่ทีมปีศาจแดงจะคว้าตัวนิโก้วิลเลียมไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนเพราะปัจจุบันมีหลายสโมสรสนใจคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ไปเสริมทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งบาร์เซโลนาที่เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับพร้อมให้โอกาสต่อไหมลูเบนอโมริมเปิดใจถึงอนาคตมาคัสแรชฟอร์ดโดยล่าสุดทางด้านลูเบนอโมริมได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับอนาคตของมาคัสแรชฟอร์ดท่ามกลางกระแสข่าวนักเตะเตรียมโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมล่าสุดอนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังมีอนาคตที่ไม่แน่นอนในยุคของลูเบนอโมริมหลังจากล่าสุดตัวของมาคัสแรชฟอร์ดถูกตัดชื่อออกจากทีมในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อหนึ่งนอกจากนี้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาตัวนักเตะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงตัดพ้อว่าอาจจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปหลังจากจบซีซั่นนี้ด้วยส่งผลให้ล่าสุดมีรายงานจากสื่อหลายสำนักที่ระบุไปในทิศทางเดียวกันด้วยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปักป้ายขายแรชฟอร์ดออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในอนาคตอันใกล้ล่าสุดทางด้านลูเบนอโมริมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงอนาคตของแรชฟอร์ดในงานแถลงข่าวก่อนเกมคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศที่จะพบกับสเปอร์โดยตัวของลูเบนอโมริมยืนยันว่าต้องการที่จะช่วยให้นักเตะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดให้ได้อีกครั้งสิ่งที่ผมต้องการคือดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของมาคัสแรชฟอร์ดและนักเตะคนอื่นๆออกมาให้ได้ผมยังไม่อยากพูดถึงเรื่องอนาคตอยากให้โฟกัสแค่ปัจจุบันเท่านั้นผมต้องการคว้าชัยชนะและช่วยให้ทีมดีขึ้นผมต้องการให้แรชฟอร์ดเรียกฟอร์มเก่งกลับมาแบบที่เขาเคยทำได้ในอดีตแมนยูไนเต็ดต้องการนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงและแรชฟอร์ดคือหนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจผมแค่อยากจะช่วยเขาลูเบนอโมริมกล่าวทิ้งท้าย ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูคุยคืบหน้าใกล้ตกลงสัญญาใหม่อามาดล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวคืบหน้าไปมากในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอามัดดิยัลโลตัวลุกไอวอรี่โคสที่เป็นไปในทิศทางบวกโดยล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเข้าใกล้การบรรลุข้อตกลงเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอามัดดิยัลโลเต็มทีแล้วภายหลังล่าสุดการเจรจามีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องหลังจากที่อามัดกำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นแต่สโมสรก็ยังไม่ได้อยู่ในสภาวะที่กดดันเพราะทีมปีศาจแดงยังมีออปชั่นต่ออายุสัญญาออกไปได้อีกหนึ่งปีอย่างไรก็ตามล่าสุดทางด้านทีมปีศาจแดงต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างและรายละเอียดต่างๆของสัญญามากกว่านี้โดยทางด้าน อี เอส พี เอ็น ก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ระหว่างการเจรจาขั้นสูงกับตัวแทนของอามัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเปิดฉากพูดคุยกันมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนและถึงตอนนี้เหลือเพียงแค่รายละเอียดอีกเล็กน้อยเท่านั้นก็จะสามารถบรรลุข้อตกลงและประกาศอย่างเป็นทางการต่อไป และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับประเด็นของมาคัสแรชฟอร์ดถ้ามีอัปเดตอะไรส่วนตัวแอดมินจะรีบมาอัปเดตทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech nine. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know.